ตึมตึม
Liu Bei's fame rose even higher after he captured Mount Dingjun at Hanzhong.
ชื่อเสียงของเล่าปี่ได้ พุ่งสูงขึ้น หลังจากที่เขาสามารถยึดหุบเขา
However, the celebrations were put to an end
เต็งจุน ได้เต็ง
when word arrived that Guan Yu, the defender of Jing and Liu Bei's sworn brother,
จุนนะฮันตง ได้ ยังไงก็แล้ว แต่ มันก็ยังไม่ถึงจุดสิ้นสุด
had fallen to a plot by Wu and Wei.
เมื่อ มีข่าวใหญ่ได้มาถึงเป็น ข่าวเกี่ยวกับกวนอูที่ป้องกันอยู่
Liu Bei lost himself in unimaginable grief.
ณเกจิวได้เสียชีวิตลงจากการร่วมมือกันระหว่างฝ่ายงอกกกและก็เว่ยกก ซึ่งกวนอูนั้นเป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเล่าปี่ทำให้เล่าปี่สูญเสียจากการควบคุมตัวเองไปอย่างมาก แล้วก็กวดเกี้ยวค่อนข้างสูงด้วย
Declaring Wu his sworn enemy,
เพื่อที่จะ ล้างแค้นงอกก
Liu Bei marched his army to Yiling, west of Jing province.
ให้กับน้องชายของเขา
He had been fostering a three-part plan
เล่าปี่จึงเคลื่อนทัพไปยังอีเหลง
to join with Wu, oppose the traitorous Cao Cao, and unite the land.
ทางตะวันตกของเกนจิ ว ตอนนี้ เขาไม่สนใจแล้วว่า
However, out of sheer rage,
จะมี แผนการในการ ร่วมมือกับงอกกกยังไง
he cast this plan aside,
ห รือจะจัดการโจโฉให้สิ้นซากยังไง
becoming something truly monstrous.
ตอนนี้เขาเต็มไปด้วยแต่ความแค้นเพียงอย่างเดียวในการล้างแค้นให้กับกวนอู อ้าวมา เฉียว
He still will have his revenge?
เขาจะเขาจะล้างแค้นกันเหรอใช่
Yes.
I always knew Master Guan Yu
ฉันรู้ มันตลอดว่า
held a special place in our Lord's heart.
ท่านกวนอู เป็นคนพิเศษ สำหรับเขา
I know. Though we oppose Wu in our fight,
ใช่ฉันก็ รู้ แต่การ ต่อสู้กับงอกก
a battle fought merely for revenge
ในครั้งนี้ มันเป็นแค่ การล้างแค้น
does not have honor.
I suppose.
ไม่มีเกียรติยศอะไรสิ้น ใช่ฉันก็เห็น
But one might also say
ด้วยแต่ว่า ท่านเขาก็ได้พูดแล้ว
that within his heart,
มันจึงเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำตาม
he's constant as a star.
Hmm.
เฮ้ย
You're right.
นายก็พูดถูก
When it comes to his friends, above all else he is loyal.
หากมัน เกิดขึ้นกับเพื่อน ฉันบ้าง มันก็ควรจะส่งผลต่อความ
And that supersedes all of the dogma.
ภักดีและก็ความเชื่อมั่นของฉันเหมือนกัน
There's the proof right there.
แต่ยังไงก็แล้วแต่
Even in his position, he risks his life for a friend.
เขาก็ได้ เสี่ยงชีวิตเพื่อเราเพื่อนๆมาโดยตลอด
He sacrifices for his brothers as he does for the land and its people.
เขา เสียพี่เขาเสีย พี่น้องไป
Yes,
เพื่อดินแดนและผู้คน ใช่
he brings hope to the land.
เขามอบความหวังให้กับดินแดนแห่งนี้
It is our duty to protect him and that hope.
มันคือ หน้าที่ของเราใน การปกป้องเขาและก็ความหวัง ก็คือที่ไอ้จูล่งกับมาเฉียวมันพูดมา มันก็พูดกับประมาณว่ามาเฉียวบอกว่าแบบการล้างแค้นครั้งนี้มันจะมีความหมายอะไร มันไม่เห็นจะมีเกียรติยศหรืออะไรทั้งสิ้นเลย ซึ่งจูล่งก็พยายามอธิบายว่าเล่าปี่เขาก็แค่แบบสูญเสียจุดยืนของตัวเองไปชั่วขณะหนึ่งหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่ากวนอูเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขามาก แต่ขณะเดียวกันเล่าปี่ก็พยายามที่จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด หน้าที่ของเราคือการแบบทำตามคำสั่งของเขาโดยแบบไม่ไถ่ถาม ซึ่งมาเฉียวก็เข้าใจในจุดนี้ มาเฉียวก็เลยบอกว่าใช่ นายก็พูดถูกฉันเข้าใจแล้ว เพราะว่าแต่ว่าฉันต้องเจออย่างนั้นเข้า ฉันก็เสียสูญตัวเองเหมือนกัน ดังนั้นแล้วบางครั้งมันอาจจะดูไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ยังไงแล้วเล่าปี่ก็ทำการต่อสู้แล้วก็ช่วยเหลือผู้คนมาโดยตลอด ดังนั้นแล้วในศึกครั้งนี้หน้าที่ของเราก็คือการคุ้มครองเล่าปี่ให้ถึงที่สุด เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีต่อมาในดินแดนนี้ แม้จะเป็นความหวังอะไรต่างๆ โอเคมา เอาแปดสิบตึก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 แปดสอง เหมือนเดิม มีหกกองรอดชีวิตในสิบนาที ห้ามล่ม กำจัดข้าศึกทั้งหมดในยี่สิบนาที ซึ่งศึกนี้ผมเคยเล่นไปแล้วฝั่งของไอ้จิวยี่ ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้เวอร์ชันเก่าที่เป็นฝ่ายป้องกัน ไปเล่นกาวก็โอเค มีจูล่งเล่าปีเตียวหุย อันนี้ลูกชายกวนดู กวนอะไรวะจำไม่ได้ลืมแล้ว มาเจ๊กกวนอันนี้กวน Guan Xing Guan Xing ถ้าผิด Guan Xing เออน่าใช่เออ โอเคเตียวเปาเมื่อกี้ ต่อต่อไป โอเคตึกตึกตึกโอเคประมาณนี้ รอบไปแล้วได้ฝั่งจิวยี่ง่ายหน่อย
I shall avenge my brother no matter what the cost.
ฉันจะล้างแค้นให้น้องชายฉันโดยไม่สนว่าต้องเสีย
Forward!
อะไร
Leave nothing of Wu left standing!
ขึ้นพ้น อย่าให้ฝ่ายงอกกกรอดได้ทุกคน
For glory! Another has fallen to my spear!
เหมือนเดิมครับผมคนไหนจำชื่อไม่ได้อะไรเดี๋ยวเอาไปใส่ในใต้คลิป ในใส่ตรงไอ้คำอธิบาย ชื่อมันเยอะบางทีก็จำไม่หมด บางทีก็ลืม อันไหนจำได้ก็เรียกเป็นภาษาไทย อันไหนจำไม่ได้ก็อ่านทับศัพท์ภาษาอังกฤษเลยจบ อ่ะคนหนึ่งไปไหนแล้ว เรียบร้อย
This space belongs to us now!
สิ่งหนึ่งที่มันหามากก็คือ เวลาเราเล่นฝ่ายอะไรก็แล้วแต่ สมมติว่าด่านนี้ผมเล่นฝ่ายงอกกก ฐานงอกกกน้อยมาก พอตอนนี้ผมเล่นฝ่ายเล่าปีเล่าปีก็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 น้อยแล้วมือ เดี๋ยวไปช่วยข้างบนก่อน
So, you are next. I'll crush you.
I'll hold nothing back!
อ่าเสร็จ
I'll hold nothing back! Another has fallen to my spear!
This one is heroic. I guess I need to pick up the pace.
เราเราต้องรีบแข่งกับเวลา
This base belongs to us now!
Forward! Take no prisoners!
ซึ่งเมื่อวานที่ผ่านมา
Alone, you amuse me greatly.
อ้าวนี่มันตระกูลจูกัดน้องชายหรือพี่ชายวะจะไม่ได้ เมื่อวานที่ผ่านมาผมก็ไปออกพอดแคสต์มาครับเออถ้าใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้ครับเออมีไลฟ์สดย้อนหลังอยู่
Men, we must hold them back! It's do or die!
อ้าวลก สุด
Let me be your opponent.
I'll hold nothing back!
เอาละมาละ
Ready!
เตรียมพร้อม
Let our spirit
ให้ ไฟ
ride upon these flames!
เผามันให้หมด
Release!
ยิง
Those cowards from Wu are using fire?
ไอ้พวก ขี้ขลาดก็ก็ใช้ไฟกันเลย
I should have seen this coming.
Sorry to keep you waiting.
โทษทีที่ให้
Now step back and let me handle this.
รอ เอาละถึงเวลานี้ลงมือแล้วกำเหล็ง มา
Another has fallen to my spear!
โอเคต้องกลับไปช่วยเพื่อนละ
But I have not reached my dream.
Another has fallen to my spear!
แต่ว่าฉันยังทำ ตามความฝันไม่เสร็จ
The battle has turned in our favor. Forward!
ตอนนี้
Attack Liu Bei's main camp!
ตอนนี้สงครามได้กลับแล้วได้พลิกกลับแล้วเดี๋ยวเราโจมตีแคมป์หลับของ เล่าปี
A true warrior indeed! You will carry our honor across the land.
ว่าไงหนุ่ม
What a disaster! I have no excuse for troubling you with this rabble.
โอเค
Another has
ไอคน สั่งยิงไฟตายแล้ว
We're gonna have to try harder than this.
ไม่ต้องเตียวหุยมาช่วยแล้วอ้าวฮัน ตรง
We must hold them back! It's do or die!
Oh, man. It was just getting interesting. You didn't need to bring me any reinforcements.
Another has Fallen to my spear! Another has fallen to my spear!
Nice job, but still not quite up to my level.
The enemy has reinforcements!
ข้าศึกมีกำลังเสริมเลย
We can handle!
บ้าเอ้ย
Another has fallen to my spear!
Ah, I was too late.
อ่าชามาช้าไป
Ma Liang,
มาเหลียง
it is up to us to open a path for Lord Liu Bei.
ไป เปิดเส้นทางให้กับเล่าปี
What a disaster! I have no excuse for troubling you with this rabble.
I know we could take them ourselves, but our orders are to wait here for our allies.
Cannot be helped. We must open the path to the stone sentinels.
เราช่วยได้ไม่ทั้งหมด รีบไปเปิดค่ายกลโบราณ
The stone sentinels will let us through, but confuse our enemies.
เจลคิม
It will give us time to regroup.
เมื่อเราไปเปิดค่ายกลโบราณที่เป็นค่ายหินแล้ว จนทำการไปรวมกลุ่มกันใหม่ในตัวนู้นเดือเพื่อทำการโต้กลับ ไม่มีคนมีคนลวก
I am the Face me if you dare.
กำเหล็ก
I'll hold nothing back.
The enemy is very strong. We are being forced back.
We are in a most difficult spot.
โอ้ย อือ
It was a lot of fun. See ya.
Another has fallen to my spear!
We're gonna have to try harder than this.
ใจเย็นใจเย็นกันไปช่วย
The situation is dire.
<laughs> ทุกคนกำลังตายกันหมด
I trusted that you would come. I appreciate your assistance.
Another has fallen to my spear!
Now that's how it's done. You inspire us all.
This base belongs to us now!
No enemy can stand before us. Let us press the advance together.
เยี่ยมมาก
You have come too far. I cannot lose to an idiot like you.
มีคนโดนเร่งทองจัดการโอ้ยโอ้ย
I'll hold nothing back. Another has fallen to my spear. I am the dragon. Another has fallen to my spear.
เรียบร้อยจบ
Hmm. We may not be able to make it through this.
โอเคทุกคนปลอดภัย เดี๋ยวหาทางออก ไม่ มาช่วยไม่ทัน เร่ง ทอง
You're by yourself? That's too bad for you.
I'll hold nothing back. I'll hold nothing back.
I can't end here.
ฉันมาจบที่นี่ไม่ได้เรียบร้อยตายเร่งทอง
Another has fallen to my spear!
โอเคได้เวลาโต้กลับ เพื่อใครงงว่าไอ้ค่ายกลนี้คืออะไร ไอ้ค่ายกลนี้ที่ใช้ในเกมหน้าด่านนี้ก็คือเป็นกลที่คนเบ้นใช้แบบว่าจะเข้าไปในเขาวงกต ที่เป็นเขาวงกตไอ้ เขาวงกตโบราณเนี่ย ซึ่งถ้าถ้าเราเล่นเป็นฝ่ายงอกก <coughs> เราจะมองไม่เห็นพื้นที่ว่าข้างในมันเป็นไง ซึ่งจะบอกว่าในการเพิ่มโจมตี แต่เกมนี้ ถ้าเราเป็นผู้เล่นฝั่งจ๊กก๊ก เราจะเราจะเป็นคนที่ซุ่มโจมตีมันไม่ใช่ไม่ใช่ใครอื่น ก็คือเพื่อนเราจะไปรวมกลุ่มกัน แล้วก็รอเวลาจนกว่าเราสามารถกู้สถานการณ์ได้ ซึ่ง ถ้า
We are in a most difficult spot.
จะเย็นมาเจ๊กเดี๋ยวไปช่วย ซึ่งถ้าเราไม่สามารถเข้าไปช่วยอะไรนะไม่สิถ้าถ้าเราปล่อยให้ศัตรูเข้าไป ตรงใจกลางที่
You think you outsmart me?
ขงเบ้งกับเล่าปี่อยู่ได้
Don't make me laugh.
ค่ายกลนี้ก็จะแตกก็มือ
Nothing back! Another has fallen to my spear!
A true warrior indeed! You will carry our honor across the land.
แน่นอนเตียวเปา
Another has fallen to my spear! Another has fallen to my spear! Another has fallen to my spear!
A true warrior indeed! You will carry our honor across the land.
Forward! Take no prisoners!
You believe your wits are a match for mine?
I'll hold nothing back! Another has fallen to my spear!
ลิน
Another has fallen to my spear!
โอเคได้เวลาบุกเข้าไปจัดการแม่ทัพใหญ่ อ้าวจิวท่าย
Now that's how it's done. You inspire us all.
I shall fight.
I'll hold nothing back!
เรียบร้อยจิวท่ายตาย
Is this the end?
Another has fallen to my spear!
ต่อไปซุนเกียน
I'll hold nothing back!
You have defeated many of my men and leaders.
ได้ล้ม เรา คนของฉันแล้วก็ผู้นำไปจำนวนมากฉันจะล้างแค้นให้พวกเขา
Now I shall avenge them.
I am the dragon! I am the dragon!
I'll hold nothing back.
เป็นยังไงเช็คแบบทำครบยัง เอ้ยไม่ใช่ เอ้ย target ดิ เออ โอเค ครบ not for enemy โอเค ก็น่าจะครบแหละ ดูแล้ว เรียบ
This is it. Father,
ได้ได้แค่นี้เหรอ
brother,
ท่าน พ่อ
forgive me.
พี่ชาย
Another has fallen to my spear!
ให้อภัยฉันด้วย
Victory is ours!
ชัยชนะเป็นของเรา
Guan Yu, are you watching?
กวนดู นายดูอยู่ไหม เรียบร้อยภารกิจครบ ล้างแค้นให้กวนอูได้สำเร็จ
I wield my spear in the name of justice!
Yes. ไม่อะ
I don't know.
ฉันไม่รู้สิ
Was I wrong this entire time?
ฉันทำผิดเหรอในครั้งนี้
Or did I just overestimate my own ability?
นี่คือสิ่งที่ท่านทำทั้งหมด เลย
I cared for the people, and because of it,
ฉัน ต้องเป็นห่วงผู้คน
they all risked their lives.
แต่ฉันทำให้ทำให้ทุกคนต้องมาเสี่ยง
And what was it all worth?
มันจะมีความ หมายอะไร
So many are dead.
ในเมื่อมีคนจำนวนมากต้องตาย
So, will you now quit your chosen path?
แล้ว กูสามารถจะกลับมาเดินทางเก่า ได้อย่าง
Of course, it is for you to decide.
แน่นอนว่าการใจครั้งนี้การ ตัดสินใจครั้งนี้เป็นของคุณ
I lay down my spear at your feet.
ฉันจะวาง หอกนี้ให้กับคุณนาย
My lord,
ท่าน
if within your heart you still care,
ถ้า คุณยังแคร์ผู้คน
then your duty is to fight for the people.
อยู่ในหัวใจ คุณก็ต้องต่อสู้ต่อเพื่อ
You must move beyond this battle, find a path through your sorrow.
ให้ผู้คนต่อไป คุณต้อง move on ได้แล้ว
For as long as my lord moves forward, I, Zhao Yun, will continue to open the path with my spear.
เพื่อกลับสู่นรก เพื่อ ให้นายท่านสามารถได้ต่อไป ข้าจุลงจะคอยเปิดทางด้วยหอกของข้าให้นายท่านของข้าเอง
Yes, Zhao Yun.
ใช่จุลง
Yes.
ใช่แล้ว
Thank you.
ขอบคุณ ผมจะขอบคุณมาก ถ้าคุณไม่พูดเร็วแล้วจบเร็วแล้วผมอ่านซับไม่ทัน <laughs> ก็คือไอ้จังหวะเมื่อกี้มันก็พูดกับไอ้เล่าปี่ว่าแบบว่าอ่ะมันถึงเวลาที่คุณจะกลับไปเดินเส้นทางที่ถูกต้องแล้วยังเออ คุณยัง เข้าใจดีว่าคุณทำให้ทุกคนต้องมาเสี่ยงแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณต้องกลับไปเดินทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งเลย คุณสู้เพื่อผู้คนของคุณคุณสู้เพื่ออนาคตที่ดีกว่า ข้าจูล่งจะคอยสู้เพื่อ ท่าน อยู่เสมอแม้ว่าท่านจะตกทุกข์ระยะอะไร ก็ตามแต่แต่ขอแค่ให้ท่านจงอย่าลืมว่ามีใครที่จะอยู่ข้างๆท่านมากเสมอ โอเคประมาณประมาณนี้แหละก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ผมเออขอบคุณที่เข้ามาดูครับผมขอบคุณมากครับ